แต่ก็ไม่มีใครถือเป็นจริงเป็นจังเพราะว่า
เออเขาปิดประตูเขาอะไรมั่งเพราะว่าแม่ไปที่ทีกลับ
ท่านแก่อายุเจ็ดสิบปีแล้วตาก็ไม่ค่อยดีอาจจะเห็นอะไรไปเองทั้งๆที่ความจริงไม่มีอะไร
มืดเลยอ่ะ เขาไม่ให้คนเข้า
ถ้าจะมีใครสักคนที่เชื่อคุณลุงก็คงจะเป็นคุณอาทรนี่แหละ
เช้าไปก็มืดไปถึงนู่นหกทุ่มเที่ยงคืนก็นั่นแหละเขาก็ปิดแล้ว
เนื่องจากคนแก่เช่นท่านไม่เคยพูดจาเหลวไหลมีแต่คนอื่นเห็นท่านแก่ก็เลยพยายามยัดเยียดโรคที่หลงที่ลืมให้ท่าน
ยกมือไหว้เฉยๆแล้วก็มาไหว้ปราสาทเมืองต่ำแล้วก็มาไหว้เขาพนมรุ้ง
ระหว่างที่มีการติดต่อกับธนาคารเพื่อจะกู้ที่ดินจังหวัดนครนายกทำนองกับแบงก์
ที่ที่พนมรุ้งอ่ะแม่ขึ้นไม่ได้แต่แม่ไปเจอฐานฐานโนรีอยู่ข้างทาง
คุณลุงก็เปรยให้ลูกๆหลานๆได้ยินหลายหนเกี่ยวกับความฝันแปลกๆที่ว่ามีบุรุษลึกลับร่าง
ทางขึ้นเขาพนมรุ้งอะแม่ไปไหว้ตรงนั้นแล้วแม่ก็ยกมือไหว้ไปข้างบนเพราะแม่ขึ้นไม่ไหว
ดำๆมาทำท่าขู่ท่านให้ความหวาดบ่อยๆจนชักจะเชื่อว่าบุรุษผู้นั้นมีตัวตนจริง
แล้วก็มาปราสาทนี่ก็ไหว้
นี่รถอินเดียนี่ทาทา
ๆที่สำคัญก็คือคุณลุงเองระยะหลังๆทั้งสุขภาพทรุดโทรมรั่วเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ
ไหว้หน้าพระธรณีเลยเพราะแม่ไปที่ไหนแม่จะไหว้ธรณีประตูก่อน
กินไม่ได้นอนไม่หลับกินไม่ได้เพราะปวดลำไส้นอนไม่หลับเพราะฝันร้าย
เออก็ไหว้ตรงนั้นแล้วก็ขอตาคงบอกว่าขออย่างเดียวนะลูกอย่าไปบนเด้อพนมรุ้งเขาห้ามบน
เวลาผ่านไปไม่ถึงสิบวันท่านซูบผอมจนในตาลึกโหลผิดจากเดิมเป็นคนละคน เผอิญช่วงนั้นคุณอาทรได้ข่าวว่าแถวแถวถนนแจ้งวัฒนะหมู่บ้านเมืองทอง
ใช่คืออะไรรู้ไหม
มีผู้จัดการบริษัทคนหนึ่งเป็นหมอดูตาทิพย์สามารถอ่านภายในติดต่อกับวิญญาณต่างๆได้
นารายณ์ ไม่ไม่ ไม่ คือนารายณ์ตรงนั้นคือนารายณ์พนมรุ้งอะคือนารายณ์
เขายินดีดูหมอเพื่อช่วยเหลือคนเดือดร้อนโดยไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียว
เดชอุดมนางรอง
ทำนองว่าต้องการสร้างเสริมบารมีของตัวให้สูงขึ้นไป
มีนารายณ์เออมีพระนารายณ์
มะขาม
เผอิญอีกต่อไปว่า
มีนารายณ์
คุณอาทรรู้จักคนสำคัญ
มะขามแช่อิ่มโลละร้อยสี่สิบ
คนหนึ่งในบริษัทแห่งนั้นเขาเป็นคนที่จัดคิวผู้เดือดร้อนเรียงตามลำดับการพบเจอหมอดูตาทิพย์ก่อนหลัง
เออ เขาทำเขาทำไว้ให้ไหว้เป็นเป็นกุหลาบอะไรบัวกี่กีบกี่กีบเขาเขียนไว้
เมื่อคุณลุงเป็นโรคลึกลับชนิดที่หมอบอกว่าไม่ได้เป็นโรคอะไรเลยอันนี้ยิ่งน่ากลัวกว่าเป็นโรคร้าย
เออก็ไหว้ตรงนั้น เขากั้น
เนื่องจากโรคใน
เนี่ย
กั้นแล้วป่ะ
แบบที่คุณลุงเป็นเนี่ยแพทย์ไม่รับ
ครับ
เขากั้นแล้วกั้นแล้ว
รักษาเพราะไม่รู้จะรักษาอะไร
มะม่วงสักกี่สิบอ่ะมีแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
รถมารถมา
ป่วยน้ำหนักลดกว่าสิบกิโลภายในเวลาไม่ถึงสิบวัน
ไม่ไม่ใช่รถมารถจะไป
หมอก็ทำดีที่สุดคือจ่ายยาบำรุงซึ่งก็ช่วยอะไรไม่ได้สักนิดเดียวดังนั้นในฐานะคุณอาทรถูกเลี้ยงมาแต่น้อยจวบใหญ่เมื่อผู้มีพระคุณตกอยู่ในอันตรายถ้าช่วยได้แกก็ต้องช่วยอย่างสุดกำลัง
ร่วงเลย อยู่ไหน
ฉวยโอกาสที่ท่านยังพอเดินได้ก็พากันขึ้นรถไปพบกับผู้จัดการบริษัทที่ว่าเป็นหมอดูที่ลึกลับ
โอ้ยไฟไปจับ กล้องก็ไอ้นั่นกันแล้วมันเคลื่อน
พรรคพวกซึ่งทำหน้าที่จัดคิวก็
เดินแวะก่อนไหมล่ะ
คือ
นัดให้พากัน
อยู่ข้างทางก่อนไหม
คือถ้าโดนจอแล้วมันจะเป็นเรื่องไง
ไปพบหมอดูวันเสาร์เวลาบ่ายสามโมงเย็น
เออแวะข้างทางก่อนไหมอ่ะ
จอมันเป็นจอสัมผัสไง
พอจัดคิวเสร็จภาระหน้าที่ทางบริษัทแล้วทันทีที่เห็นหน้าคุณลุงเขาก็เปรยขึ้นว่าเออคุณนั่นเองที่ผมได้เห็นในนิมิตสมาธิเมื่อคืนนี้
อืม
คุณกำลังติดต่อซื้อที่ดินแถวจังหวัดนครนายกใช่ไหม เมื่อคุณลุงยอมรับว่าใช่หมอดูตาทิพย์ก็อธิบายเป็นฉากฉากเหมือนกับเคยไปเห็นที่ดินแปลงนั้นมาก่อน
หมอดูตาทิพย์
รู้หมดว่าอยู่ใกล้หลักกิโลเมตรที่เท่าไหร่
บ้านนางรอง
ความรู้พิเศษของเขาได้แก่การหยั่งรู้ว่ามีเสาปักในดินหลายต้นซึ่งเสาเหล่านี้แหละมีจิตวิญญาณบรรพบุรุษรุ่นปู่ย่าตาทวดเจ้าของที่ดินสมัยโบราณสิงสู่อยู่
เจ้าของที่อยากว่าแล้ว
เมื่อผู้ซื้อที่ดินรายใหม่ริเริ่มว่าจะถอนเสาไม้ขึ้นจากดินด้วยถือว่าเป็นสิ่งอัปมงคล ก็
เวลาเวลาเวลาเนี่ยเขาตั้งอะไรมาอย่าไปจับโดนไอ้นั่น
ให้ไปรื้อถอนที่อยู่อาศัยของผีปู่ย่าตาทวดด้วย
โดนจอไม่ได้เลยมันเปลี่ยนหมด
เพราะว่าพวกเขาอาศัยอยู่ในเสาไม้เหล่านั้นเหมือนกับมนุษย์เราปลูกบ้านแล้วเข้าไปพักอาศัยอยู่อย่างนั้น
ไม่งั้นก็คว้ามาแล้วสิ
พวกผีเจ้าที่เจ้าทางก็เลยโกรธคุณลุงกับลูกหลานที่เขาเจาะจงลงโทษเฉพาะคุณลุงก็เพราะเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ใช่ว่าจิตวิญญาณพวกนั้นจะดุร้ายการมาเข้าฝันให้เห็นว่าเขามีตัวตนจริงๆก็เจตนาเพื่อบอกให้รู้ว่าเขาไม่พอใจ เผอิญคุณลุงฟังภาษาผีไม่รู้เรื่องสื่อสารทางจิตกับพวกเขาไม่ได้ผีเจ้าที่เจ้าทางก็เลยต้องใช้วิธีหักแข้งหักขาคุณลุงบางทีก็แกล้งผลักให้ล้มคว่ำบางครั้งก็บีบลำไส้ให้อุดตันกินอาหารไม่ได้เจตนาจะให้รู้สำนึกว่ากำลังทำอะไรผิดๆอยู่ คุณอาทรกับคุณลุงขนลุกเกลียวไปหมดเมื่อได้รู้ว่ามีสิ่งลี้ลับติดตาม
สระบุรีนครราชสีมา
กระทั่งหมอดูตาทิพย์